แล้วก็ให้พ่อสองคนวาดนะครับ โอเค ฉะนั้นเดี๋ยวคิงแมน pose หนึ่งท่าตรงนี้แบบน่ารักที่สุดเลย
ไม่ค่อยดีละ
คิงแมน pose แล้วคิงแมนนิ่งไว้นะ อุ๊ยอุ๊ยเรานิ่งไม่ได้อะสิเท้าขา เออเอาเป็นท่านี้เนาะเป็นท่านี้ เดี๋ยวเราจะให้คริสกับสิงห์ทำการวาดหนึ่งรูปว่าใครจะวาดรูปตัวเองออกมาได้เหมือนกว่ากัน
เอา
เออ
จริงๆผมไม่อยากวาดรูปลูกตัวเอง
ยังไงคะ ยังไงคะ
ผมไม่อยากวาดรูปลูกตัวเองเลยอ่ะ
เพราะว่าอะไรคนดี
ผมกลัวทำลายจินตนาการของทุกคนมาก
<laughs> คิงแมนอยากเห็นคิงแมนอยากเห็นคุณพ่อวาดรูปเราไหม โอ้ยอยากเห็นเห็นไหมล่ะคุณพ่อช่วยด้วยได้ไหม <laughs> โอเค
จะพยายามนะครับ
อ่ะหนูวาดเป็นวงกลมก่อนอ่ะเดี๋ยวให้พี่คิดเริ่มก่อนเป็นวงกลมก่อน เออ
วาดไงอ่ะ
เอาจริงๆทางฝั่งพี่สิงห์เนี่ยไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่เนาะเพราะเราสเก็ตเราอะไรอย่างเงี้ยเราเชี่ยวชาญอยู่แล้วแต่ว่า
คือคุณสิงโตเขาเป็นคนวาด Kingsman
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
แบบ ใช่
เออฉะนั้นเขาจะรู้อยู่แล้วท่าทางอะไรยังไง
ใช่ ซึ่งผมทำไงดีเนี่ยทีเนี้ย
เออซึ่งคุณคิดตอนนี้ยังไม่เริ่มเลย
ไม่กล้าเริ่มเลยอ่ะ
<laughs> ยังไม่เริ่มเลย ไม่เป็นไร เราต้องไปถามศิลปินต้นแบบคุณคะ ถ้าสมมติมีคนวาดคิงแมนออกมาเป็น feel ที่น่ารักไม่เหมือนลูกเราได้ไหมคะ
ล่างๆได้ครับ
ล่างๆได้พี่คริสไม่เป็นไรนะคะ เออแล้วพี่คิดล่างจริงด้วย เป็นวงกลม อันนี้เป็นวงกลมมาละ คิงแมนหนูต้องอยู่นิ่งๆนะ เออโอเค หนูห้ามขยับนะ เดี๋ยวหนูเป็นไม่เป็นวงกลมนะครับ อุ้ยเราอยู่นิ่งจริงด้วยอ่ะ คิงแมนน่ารักเกินนะแก เฮ้ย อุ้ยเรานิ่งเลยอ่ะ คิงแมนเมื่อยไหม คิงแมนบอกว่าเมื่อกี้ผมน่าจะทำท่านั่งครับ <laughs> คิงแมนอยู่นิ่งๆก่อนนะ โอเคแบบเดียวนะ ตอนนี้ทางฝั่งนี้ คุณพ่อได้เกือบเสร็จละ แต่ทางฝั่งนี้ โอ้ย พี่คิดเอาจริงๆ เหมือนอยู่นะ
ไม่มี ไม่เหมือน
<laughs> เหมือนค่ะ
ไม่เหมือน
จริง เนี่ย เอามีแผงคอมีอะไรถูกต้องอยู่นะ เออ ทีนี้เราจะมาวัดกันที่ท่าละว่าพ่อคนไหนจะวาดท่ายืนเขาได้เหมือนกว่ากัน
พ่อขอโทษนะลูก
<laughs>
พ่อมี skill แค่นี้จริง
คิงแมนจะโกรธพ่อไหม ถ้าพ่อวาดคิงแมนออกมาไม่หล่อ เฮ้ยไม่โกรธพ่อ โอเค อะไรนะครับ ผมไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้กินนม โกรธไม่ได้ เดี๋ยวพ่อไม่ให้กินนม โอ้ย เอ้ย ได้เลย ได้เลย งั้นเดี๋ยวคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อวาดเสร็จคุณพ่อต้องให้นมด้วยนะ
ๆฮะ
เออ แล้วเดี๋ยวให้น้องไปเข่งๆนอนนะ
ฮะ
เออ เอออ่ะรอก่อน อุ๊ยทางนู้นน่าจะเสร็จแล้วนะคะ คุณสิงห์คะ อุ้ยแล้วคุณสิงห์เธอวาดจริงจังมากนะ เธอวาดเหมือนเธอสเก็ตเลย แล้วนี่ก็ออกมาเป็นอีกหนึ่งคนได้แล้วนะ เออ เธอแล้วเหมือนเป๊ะเลยอะในภาพเนี้ย อันนี้ก็เหมือนเป๊ะเลย นี่เห็นไหมล่ะ
เห็นละ
สรุปนี้คิงแมนเป็นส่วนผสมระหว่างสิงโตกับเต่าหรือว่าเป็นอุ๋งคะ เหมือนอุ๋งเลยตอนนี้
อ่ะ
หนูให้แฟนดูก่อนหรือว่าหนูให้ คิงแมนดูก่อน <laughs> ลำบากใจละ
ทำใจเยอะๆนะครับ
เออ ทุกคนตั้งใจดูนะคะ บอกเลยว่ามันน่ารักมากเหมือนอุ๋ง ดีใช่
เตรียมใจไว้แต่ไม่ต้องคาดหวังนะครับ
อ่า น่ารัก เออ อ่ะแล้วเราเอาให้ลูกเราดูไหมคิงแมนนี่คิงแมนดูเร็ว คิงแมนยังไงคะ
ใครอ่ะ
เฮ้ยน่ารักจัง เฮ้ยเห็นไหมล่ะ
เด็กโกหกไม่ได้
ในส่วนของสิงโตนั้น
ต้องเหมือนเป๊ะนะเป็นคนวาดนะ
อันนี้เหมือนเป๊ะเลยนะ พอหันไปปึ้งทุกคนดูนะ
แต่เหมือนเป๊ะเลย
ทุกคนดู <laughs> อ่ะ
กดดันแล้วนะ
หนึ่งสองสาม แก อันนี้คือสเก็ตออกมาเลย เออ
ให้ดูความแบบระหว่างสองอันนะฮะ ให้ดูลายเส้นนะครับให้ดูลายเส้น
อ่ะน่ารักอยู่น่ารักอยู่ เห็นไหมล่ะ
เฮ้ยแก้มเบี้ยวไหมหน้าเบี้ยว
เออ เออ แต่ว่าน่ารักอ่ะ ไม่เป็นไร ระหว่างใครจะวาดยังไงก็ได้นะคะ คิงแมนรักหมดทั้งคู่ใช่ไหม เอ้ยเฮ้ยคิงแมนน่ารักมาก <laughs> เออ อันนี้ดีกว่า แอบเมาส์ดีกว่า สมมุติว่าวันนี้เราสามารถส่งคิงแมนไปสู้รบในสนามแบบสนามกีฬาได้
ครับ ครับผม
เราอยากให้คิงแมนไปเล่นกีฬาอะไร อยากรู้มาก
วิ่งแข่ง
เฮ้ย คิงแมนหนูวิ่งเร็วไหม ไม่
มองหน้าแล้วอ่ะ
คิงแมนใส่หัวแล้วเหรอ คิงแมนวิ่งเร็วไหมคิงแมนลองทำท่าวิ่งได้ไหมครับ โอ๊ยเห็นไหมล่ะ อ่า น่าจะชนะอยู่ละ เห็นไหมล่ะ
อยากเห็นคิงแมนเตะบอลน่ะ
เออ เออ อุ๊ย
เตะบอลกับเพื่อน
คิงแมนหนูเตะบอลได้ไหมลองดูลองดู เฮ้ย
ๆน่าจะตลกนะ
นี่เห็นไหมล่ะ เออ อุ๊ยคิงแมนระวังตกลูก
เออ
คิงแมนระวังตกเวทีลูก โอเค
ครับ
ฉะนั้นเราก็ไปสักสองกีฬาได้เนาะ
ครับ